สวัสดีค่ะ ค่ะ เอื้องนะคะ เซลล์จากโยรัชดาค่ะ วันนี้เอื้องจะมาแนะนำในส่วนของ Civic เอฟ ซี นะคะ ปี สองพันสิบแปด จะเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ เป็นตัวท็อปสุดนะคะ ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ หกแสน นะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท เป็นราคาโปรโมชั่นของแต่ละเดือนนั้นๆนะคะ ลูกค้า ออปชั่นของรถคันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมไฟหน้านะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมระบบสตาร์ทอัจฉริยะนะคะ มาพร้อมกุญแจรีโมทนะคะ ระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control นะคะ แล้วก็ปุ่มควบคุมบนพวงมาลัยนะคะ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติค่ะ แล้วก็เบาะนั่งด้านคนขับนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้ แปด ทิศทางนะคะ ในส่วนตรงนี้จะมีปุ่ม Econ Mode นะคะ ในส่วนประหยัดพลังงาน แล้วก็ประหยัดอ่าน้ำมัน แล้วก็มาพร้อมในส่วนของอ่ากล้องส่องภาพด้านหลังนะคะ มีระบบเชื่อมต่อบลูทูธทางโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ระบบป้องกันล้อล็อกก็คือ เอ บี เอส ค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะก็คือเป็นออปชั่นท็อปสุดในรุ่นปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือการรับประกันที่เราจะมีให้กับทางลูกค้า แต่ละท่านก็คือฟรีประกันเครื่องยนต์และเครื่องเกียร์ สอง ปีนะคะ ลูกค้า แล้วก็ฟรีบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ฟรีขัดเคลือบสีเต็มระบบ ฟรีตรวจสอบ สามร้อยสี่สิบสี่ จุดนะคะ แล้วก็ฟรีบริการจัดไฟแนนซ์ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะ ในส่วนตรงนี้เงื่อนไขเป็นไปตามบริษัทตามโปรโมชั่นแต่ละเดือนนั้นๆนะคะ ค่ะ ย้ำอีกทีนะคะในส่วนตรงนี้จะเป็น Honda Civic นะคะ อี อาร์ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ปี สองพันสิบแปด ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ เป็นไปตามบริษัทกำหนดนะคะ แต่ละโปรโมชั่นเป็นโปรโมชั่นของแต่ละเดือนนั้นๆ ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อเซลล์เอื้องนะคะ ศูนย์หกสาม สามห้าสี่ สี่แปดแปดหก โยรัชดาสาขานิมิตใหม่ ขอบคุณมากค่ะ